ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โชว์ everyday every time โชว์คุณเป็นนักแดนซ์อยู่แล้วคุณจะไปอายทำไมใช่ป่ะแต่ก่อนเขาเป็นนักแดนซ์เซ็กซี่อยู่แล้วด้วยคนเรามันต้องโชว์
옛날에 섹시 댄서라 고 하시던
เก่ง เตะสูงขึ้นไป
아니요,
อยู่
저요?
네.
No, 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 no.
หยอกหยอกน่ารัก
아니야, 아니야.
อันย่อแปลว่าอะไร
아니, 아니.
ไม่ใช่ไม่ใช่
아니, 아 니야.
อันนี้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 
아니야, 아니야.
อันนี้อันนี้อ๋อภาษาเกาหลีคืออัน
아 니야
아니 야,
นี้อันนี้
아 니 야
아 니 야.
อันนี้อันนี้วันก็ไทยอันนี้อันนี้
아니, 이거, 이거. Here.
อันนี้อันนี้ ดี
This, this, this.
อันนี้ก็ดี this this ใช่ต่อมา
아 니, very good.
อันนี้ very good and อันนี้
아니, very good.
very good good
Very good, good.
ก็คือย้ำเพื่อนๆอีกทีอันนี้นะครับผมคือเป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบของสิวนะครับซึ่งดีมากๆใครที่มีสิวอุดตันหรือว่าเป็นสิวอักเสบตัวนี้ทาประจำประจำทุกวันเนี่ยช่วยลดการอักเสบได้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือช่วยลดจุดด่างดำของสิวนะครับผมการประกาศของโพลารอยด์อ้าวอะไรวะเนี่ย
เพื่อนๆ คนไหนที่อยากได้โพลารอยด์เมื่อกี้ไงให้พิมพ์9ขึ้นมาใหม่อีกทีนึงนะ แล้วเดี๋ยวให้พี่แน็กเลือกเลย10 บ้าน
10 บ้าน
10 บ้าน
10 คน
แล้ว
ที่จะเป็น
คน
ได้โพลารอยด์ไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน
ใช่แล้วก็ให้ไปรายงานตัวที่ของยูเซรีนนั่นแหละ
ต้องมารายงานตัวเลยเหรอ
รายงานตัวเลย
รายงานตัว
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 นี่หล่อป่ะหล่อป่ะ
รายงานตัว
นาวหล่อป่ะนั่น
ไปที่ต่อของยูเซรีนเลยนะคะ
No, no, Charlie, no, please. Okay, good,
ผมรู้แล้วผมจะนั่งฟังจะนั่งบ่อยๆเว้ย
good. Ah, no, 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 really simple.
ความจริงคืออยากให้เขามาแบบมาจับมาทัชนั่นแหละ เป็นแผนสูง
เออ
แผนสูง
เอาตกใจ
Question.
โอเค
Okay, good, good, good.
ครับ
Me!
อ้าวถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะใครอ่ะ
Me!
โอ้ชาลีชาลี
Me!
ใช่ดิ
저 이거 이제 봤어요.
เขาเพิ่งเห็นนะคะเพิ่งเห็นตอนนี้เลย
แฟนคลับให้บอก
FC
팬이 주 셨어 요.
ให้อยู่
FC, 가민 FC, I love you, 쿠쿠카. You FC me?
ย่า น่ารักน่ารักดูดิ ชาลีไปนอนกอดบ้างได้ป่ะ
To 가민. <laughs>
อ๋อชูกามิน
Watermelon
What?
No, no, no.
Don't go.
Don't go.
Yes.
โอ้ my god เพื่อนๆ SOS มาแล้วนะ เหลือ 800 100 บ้าน อีก 100 บ้านเท่านั้น เมื่อกี้ออกไปจนคูปองหมดแล้ว แล้ว TikTok ใจดีให้มาอีก ให้เพิ่มมาอีก 100 บ้าน
TikTok ใจดีให้อีก100บ้าน
ใช่ ตอนนี้เหลือ 800 จาก 990 SOS
แป๊บ 100 บ้านอะไรวะ
S คูปองไง
อ๋อ คูปอง
ไหน SOS อันไหน อันไหน SOS ชูเร็ว
SOS
SOS.
ย่า
หุยออกไปไวมากตอนนี้เหลือ 60 บ้านแล้วทุกคน กดเลยราคามันดีจริงๆ แล้วมันใช้ดีมาก
Eucerin SOS Serum ลดสิวเร่งด่วนใน8ชั่วโมง
เก่งมาก
ว้าว และใช้ดีจริง ผมลองแล้ว
나 따라하는 거죠?
ตัวนี้ ลดสิวเร่งด่วนพี่แซมง่วงไปนอนกับพี่ เร่งด่วนใน8ชั่วโมง
เพื่อนบอกกดแล้วได้ 800 ลดลงเยอะมากใช่ค่ะเพื่อนๆ
หล่อ
ใช่
หล่อ หล่อ
หุยตอนนี้เหลือ 30 ใบแล้วนะคะเพื่อนๆ รีบกดเลยนะคะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
Korea boy หล่อ
Ah, I know.
เราเหลืออีกไม่ถึง 10 นาทีแล้วเพื่อนๆ
I like หล่อ I like I love I love
หรือเพื่อนๆจะกดดูสินค้าอื่นๆในตะกร้าได้นะคะ ไม่ว่าจะครีมกันแดดหรือโฟมล้างหน้านะเพื่อนๆ
No no มีสินค้าอีกมากมายของยูซลีนในตะกร้าวันนี้นะครับไหนบอกหน่อยกดที่ตะกร้า
ใช่
กดที่ตะกร้า
มีสินค้าหลายอย่างเลยนะครับผมไม่ใช่แค่2ตัวนี้นะตัวนี้คือลดการอักเสบของสิวส่วนตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องลดรอยจุดด่างดำนะครับผมแนะนำว่าให้ไปใช้คู่กันได้เลยเพราะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะกดสิวมาหรืออะไรเงี้ยแล้วทำให้มีแผลเป็นแผลดำนะครับเพื่อนๆใช้ตัวนี้ทาได้เลยเป็นประจำทุกวันนะครับรอยแผลเป็นรอยดำเนี่ยจะหายไวขึ้นมากๆเลยแล้วก็ตัวนี้คือช่วยลดสิวอักเสบใครที่กำลังแบบรู้สึกว่าจับตรงหน้าแล้วแบบมันมีสิวอักเสบก็ลองไปใช้กันได้เลยนะครับผมดีจริงๆ
ดีจริงๆจากการสิวเร่งด่วนใน8 ชั่วโมงโรคอักเสบคนสองสิวยุบไว
ตอนนี้ตะกร้าฮอตไปแล้ว 3 ตะกร้า
ว้าว ลด
ลด ลด
ย่าเก่งมากเลยนะฮะ
ลด
อีก1เดือนนะเราจะมาดูกันนะว่าเขาจะพูดเก่งขึ้นขนาดไหนเลยนะแต่ผมว่าเก่งอีก มากๆเลย
มากๆเลย
คือแบบเขาจะมาขายของแทนผมละ น่ารักมากๆนะฮะ
มี
เข้าใจแปลว่าเข้าใจแล้วนะฮะตอนนี้
เข้าใจ
เพื่อนๆเราเหลืออุ้ยขอโทษ
กะเพราไข่ดาว ชอบ
ชอบ
ฟูดกะเพราไข่ดาว
Yes ชอบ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  Yes yes yes
กะเพราหมูสับ ชอบจริงนะครับ
really ชอบชอบ
ผัดซีอิ๊ว
파시우 첩
เดี๋ยวจบงานนี้
เพื่อนๆเราเหลือแค่7นาทีแล้วนะ
จงนานี้
ใครที่กดตะกร้าไว้รีบกดเช็คเอาท์เลยนะจ๊ะ
จบงานนี้
จบอันนี้
เพราะว่าหลังจบไลฟ์ไม่
จบงานนี้
จงอันนี้
ได้ราคานี้แล้วนะ
เรากินปลาซิว
เรา เรากินปลาซิว
เรา
ปลาซิว
เรา
กินปลาซิว
กินปลาซิว
โอเค
โอเค
เอากี่ตัว
We together
ย่า
ปลาซิว eat.
ย่าปลาซิวอีทอร่อยอร่อย
Oh yes. อร่อยปลาซิว
ปลาซิวอร่อย
ปลาซอยอ่ะปลาซิวปลาซิว
เดี๋ยวนี้จะให้กินของอร่อยผัดซีอิ๊วอร่อยอร่อยจริง อร่อยแน่นอนไม่ต้องห่วง
ฮะ
อร่อย
อร่อย
กินเยอะๆอิ่มยัง
กินเยอะๆอิ่มยัง
อิ่มยัง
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 อิ่มยังยัง
ยังโอเคแน่นอนนะครับไม่อิ่มแน่นอน รีบกดตะกร้านะครับผมรีบเช็คเอาท์ตะกร้าจะหมดแล้วนะฮะก็คือว่าตอนนี้จะบอกว่า วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ช่วยกัน ซื้อไปใช้เพราะว่าผมจะบอกว่าอันนี้ถือว่าต้องขอบคุณ Eucerin มากนะครับเป็นงานอีเวนต์แรกเลยที่ให้เรา Eucerin
Eucerin
first event we
event we
ที่ว่าเราไปอีเวนต์กันอีเวนต์แรกอ่ะมีความสุขมากเป็นอีเวนต์ที่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ไปกันที่งานที่สยามนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากแต่ทุกคนก็ยังไปรอเราเยอะมากนะครับที่อีเวนต์แล้วก็ทุกคนให้การต้อนรับกามินดีมากเขาดีใจมากๆเลยนะครับวันนั้น
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจยูเซริน
ดีใจ Eucerin เนื่องจากเขาดีใจอะไรเพราะว่าเขาใช้จริงๆด้วยตอนที่เขาอยู่ที่เกาหลีเขาก็ใช้ Eucerin จริงๆอยู่แล้วด้วย
ยูเซรินจริงๆ real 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 real.
เพื่อนๆ ตอนนี้ตะกร้า SOS ฮอตมากนะคะ พี่แน็กบอกเขาไปอีกทีนึงซิมันดียังไง
ครับผม Eucerin SOS Serum นะครับผมตัวนี้เนี่ยคือขนาด 40 ml นะฮะข้อดีนะครับผมก็จะบอกให้ว่าราคาปกติเนี่ย อันนี้เป็นอันนี้โอเค อ่ะชูให้หน่อยชู friend ตัวนี้เนี่ยคือว่าราคาปกติคือ 990 บาท ตอนนี้ลด 10% เหลือ 891 บาท แถมได้มีคูปองอีกด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนนี้คูปองน่าจะหมดไปแล้ว
คราวนี้คูปองหมดแล้วก็คือว่าลดไปเนี่ยเหลือ 800 บาทนะครับ
ก็ยังเป็นราคาดีอยู่ดีนะ
ก็เป็นราคาที่ถือว่าดีมากนะครับ
ใช
เพราะว่าเราใช้มันใช้ได้นานนะ
่
เราใช้แต้มตรงสิวอักเสบที่ว่าหากเพื่อนๆเนี่ยวันนี้รู้สึกว่าตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยมีสิวอักเสบก็คือทาได้ทั้งวันเลย ทาทั้งวันทาเนี่ยไหนโชว์นะ
ใช่ เป็นเซรั่มลดสิวแบบเร่งด่วนตัวนี้
เนี่ยเซรั่ม เนี่ยไหนๆก็เทมาแล้วเนี่ยเลย for me เลย for me เลย ตัวนี้ผมมีสิวตรงนี้อยู่พอดีนะเดี๋ยวผมก็จะทาทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผม ตัวนี้ใช้ดีลองทากันเลย มีเพื่อนๆยืนยันได้จริงๆนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเคยใช้อยู่แล้ว นี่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  นี่ you and me นี่ you and me อันนี้
Okay, okay, wait, wait.
หล่อนะครับ นี่เลย ไออานาดูเซ็ตปุ๊บ you say ลองด่วนโอเค
ลองดวง ลองดวง
โอเคอานา
พี่แน็กถือด้วย พี่แน็กถือด้วย
อะไร อันไหนอันนี้
SOS SOS
SOS นะครับผม
อืม
อานาดูเซ็ต
ลองดวง
อานาดูเซ็ต
ลองดวง
อานาดูเซ็ต
ลองดวง
1 2 3
ลองดวง
3 2 1
ลองดวง
ลองด่วน
ลองดวง
แค่ตัวเดียวเหรอ อ้าว
Oh, sorry.
นู่ น่ารักปะล่ะ โห นี่
You said it.
หล่อไหม
หล่อ
หล่อไหม
หล่อไหม
หล่อมาก
หล่อมาก
นี่ขนาดไม่แต่งหน้าหล่อขนาดนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจิตใจผมทำด้วยอะไรนะครับ
เพื่อนๆเหลืออีก 2 นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่กดตะกร้าไว้ยังไม่ได้ชำระเงินนะ รีบ check out เลย เพราะว่าถ้าปิดไลฟ์แล้วไม่ได้ราคานี้แล้วนะ อันนี้เป็นราคาโปรเพราะว่าร้านเขาเพิ่งมาเปิด TikTok ใหม่ วันแรกวันนี้เลย
เลิกงานแล้วแอบไปเดทกันสองคนไหม We date
แปลด้วยค่ะน้องเตียแปลด้วย
เดทเดท
together
เดท
끝나고 같이 데이트 가자고 둘이서.
Today?
แบบไม่มีใครรู้ไปเปล่าสองคน
ถามเขาว่าเขาได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาหรือยัง
지금 슈퍼 같이 갔 는 지 슈퍼 가셨 는 지.
ยังเลย เดี๋ยวคุณด่ากูอีกไอ้ฟาง ยังไม่ได้พาไปเลย บอกเข้าไปตรงๆไม่เป็นไรพร้อมโดนด่าแล้วไอ้ฟางมันเปิดโจทย์มาแล้ว
ไม่เป็นไรให้เขาด่าฟังแทน
ยังไม่ได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวว่างปุ๊บเดี๋ยวพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตโอเค
ไปกัน
ไปกัน ไปด้วยเพื่อนไม่บอกไปด้วยไปกินมาม่าไปครับไปครับผม
ไปกินรามยอน
รีบบึ้นบึ้นรถไปเลยผม
เออ
ยกล้อไปเลย พงเพื่อนทีมงานช่างมันไม่สนอยู่แล้วผม
กามินถามซิไปกินรามยอนห้องฉันไหม 그 라면 먹고 갈 래?
ไปบังคับเขาอีก
여쭤보라 고.
โอ้โหเป็นคำถามที่ไปบังคับเขาอีกอ่ะพูดมาดิ
찰리
ไป go
라면 먹고 갈래?
go
Go?
ไป
You know? เข้าใจ
no yeah
เข้าใจ
ไม่เข้าใจได้ไงเขาฝากถามมาก็เข้าใจดิ
My home in we together mama.
ว้าว ว้าว
You can?
yes
<laughs> Okay.
กินทั้งวันทั้งคืนอะมาม่า ไป
Okay, come Korea.
ไม่มีมากินองุ่นก่อนได้วะ
아직 이사 간 저희 집 에 남 자
ກາ มินชาลีรักพ่อ
한 명도 온 적 없는 거.
เหมือนตอนเนี้ยค่ะเขาที่เกาหลีเขายังเพิ่งย้ายบ้านไปใหม่ยังไม่มีผู้ชายเข้าแบบเหยียบเข้ามาในบ้านเขาเลยสักคนเดียว
โอเคครับผม ผมจะเป็นคนเดียวและคนสุดท้ายนะครับผม ไม่ต้องแปลนะครับผม
จองตั๋วเลยเปล่า บอกกามินนี่ชาลี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอถามก่อน
เพื่อนๆตอนนี้ตะกร้า 1346 ขายดีมากเลยนะคะ
My family three baby.
เข้าไปกดดูได้เลยนะราคาดีมาก
ไอ้ อันนี้ไปให้ผมหน่อยผมถามก่อนว่า ผมไปเกาหลีได้จริงหรือเปล่าตอนเนี้ย
진짜로 바로 한국에 가도 되는지.
Next month we go, we together go Korea.
No Thai now we stay Thailand
Sorry, sorry, sorry. I'm from Thailand. Sorry, sorry, sorry.
Okay, you from Thailand.
Yes. Travel, we travel, go
Korea.
Together Korea.
Yeah. Now
Can
go.
Now?
I ไม่ wait.
No.
Next month. No, now, no.
Now I can't. I work.
No, no, no.
I work.
No.
I like Thailand.
I ไม่สนใจ work แล้วก็คือว่าจริงๆผมก็เคยขอไปหลายทีแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ไปนะครับเขายังไม่ให้ไปนะครับเอออันนี้ไม่ต้องแปลองุ่นอร่อยคือผมขอหลายทีแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เขาให้ไป
이거 입에 몇 개 들어가, 입에 몇 개 들어가는지 테스트
เดือนหน้า ไปเว้ยเดือนหน้าไปจริง หลายคนแม่งด่าผมไม่ขอไปขอแล้วเว้ยแต่เขาไม่ให้ไปเว้ยแต่วันเนี้ยผมได้ไปแล้วเว้ยเออตบมือเด็ดีใจผมมาเด็
กามินฝากพี่แน็กแบบว่าลอง test ว่าองุ่นเข้าไปอยู่ในปากได้กี่เม็ดค่ะ
ป้อนหน่อย
เดี๋ยวก็ติดคอตาย
ได้
องุ่นลูกใหญ่ซะด้วย
목 막힐 까봐.
เออเขาอ้าปากแล้วนะอ้า
แป๊บแป๊บพวกคุณตกใจอะไรกับการป้อนองุ่น
มันคิมิโนโตะไงคะ
คิมิโนโตะ you know คิมิโนโตะ
คิมิโนโตะ
ไม่ไม่แป๊บนึงแปลว่าอะไรคิมิโนโตะน่ะไม่ให้ว่าแปลว่าผงชูรสนะคุณมาตื่นเต้นดีด้าผงชูรสอะไรไม่เอานะ
กามินคิมิโนโตะ is me.
ไม่มีไม่มี
혹시 의미를 알고 있는지
I don't know.
ไม่มีไม่มีคิมิโนโตะ
อามิโมโตะ
ไม่ไม่เอาอันนั้นไม่ใช่แต่พูดถึงว่าคิมิโนโตะไม่มีหลายคนเกาหลีก็ไม่ได้เข้าใจนะครับ ผมไม่รู้ใครคิมิโนโตะกับนาเดนะเดนะเดนะเดเฮ้ยดาดำ
เพื่อนๆช่วยกันซื้อหน่อยนะคะ ทุกคนมีตะกร้าเยอะมากนะ
แบมือแบมือแบมือ
ตะกร้าที่สองเพื่อนๆปล่อยเขาจีบกันไปตะกร้าสองคุ้มมากนะ ได้3อย่างแถมได้กระเป๋ายูซูลีน
ยู ดูดิ
ตกชิ้นละ 450เองทุกคน
แต่ดำแต่แบมือแบมือแต่ดำเอากำกำไว้แต่ดำดำแต่ดำดำแต่ดำดำแต่ดำแต่ดำฟูแต่ดำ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 
อ้าปากรอไม่พอนะ
แต่ดำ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 
장난꾸러기.
แต่ดำแต่ดำแต่ดำ
ใจร้ายมากเมื่อกี้อ้าปากรอ
แต่ดำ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 เก่งมากแต่ดำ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 แต่ มันตกแล้วมันตกแล้ว มองอะไรแบบไม่เคยเห็นนักมายากลเหรอ แต่ดำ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  แต่ดำแต่ดำแต่ดำ แต่ดำไม่ได้เรื่องง่ายนะเพื่อนๆใครทำได้บ้างลองหยิบปากกาที่บ้านมาเนี่ยไม่มีใครทำได้หรอก
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ